สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทีมงานหอบสาดเนาะค่ะเนาะเจอกันมื้อนี้ครับ บรรยากาศวันพฤหัสค่ะ จัดเตรียมโต๊ะไว้สำหรับลูกค้าเพิ่นมาจองโต๊ะไว้20คนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ก็ต้องฟ้าวเปิดละค่ะพระเอกเพิ่นบ่อยู่พระเอกเพิ่นไปธุระกับเพื่อนเพิ่นเนาะค่ะเนาะเปิดร้านกับลูกสาวหลาล่ะค่ะ หลาก็เป็นผู้ช่วยแม่เปิดร้าน อีหลาส่องทางพ่อติลูก เดี๋ยวพ่อก็มา มาแล้วมาข้างนี้มา เดี๋ยวไปดึงผ้าปูโต๊ะแม่เดี๋ยวลูก มาแล้วมา come here come come หาซิบซี่ come นั่นว้าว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 มาแม่เปิดหน้าต่างก่อนแล้วมา แม่เปิดร้านก่อนแล้วลูกปะ มาแล้วมาซอยแม่เปิดร้านแล้ว มาทางนี้อันนั้นแม่เปิดแล้ว มาทางนี้แล้วมามาอย่าไปดึงผ้าปูโต๊ะแม่เด้อ กลับมาลูกกลับมาแล้ว come here come here baby come นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตในต่างแดนเลี้ยงลูกคนเดียว เฮ้ยเสียงลูกสาว บ่มีพี่บ่มีน้องมาอุ้มมาเอาซอย ตื่นขึ้นมาอาบน้ำสระผมก็บ่ทันได้หวีบ่ทันได้เป่าอยู่ค่ะเฮ็ดปึกซึกอยู่คือสิงโตนี่พี่น้อง ข้างนอกกันก็เป็นแม่คะนิ่งเด้อค่ะ อุณหภูมิ-2องศา แต่บ่ทันได้มีหิมะค่ะ เปิดร้านเสร็จแล้วก็พาลูกไปหาหมอก่อนค่ะพี่น้องมื้อนี้หมอนัดฉีดวัคซีนอีหลาเนาะค่ะเนาะ ไปตามหมอนัดค่ะ พระเอกเพิ่นก็มาแล้วก็ เพิ่นก็พาอีหลาไปฉีดวัคซีน เดี๋ยวค่อยเว้ากันเนาะค่ะเนาะกลับจากฉีดวัคซีนแล้วจังเว้ากันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ หลังจากที่พาอีหลาไปหาหมอนะคะเนาะเจอกันวันนี้วันหยังลูกวันพฤหัสวันพฤหัสบดีเนาะค่ะเนาะกะหลังจากที่เปิดร้านเปิดหยังแล้วช่วงต้นคลิปละค่ะ เปิดร้านให้เบิ่งแล้วก็ พาอีหลาไปหาหมอมื้อนี้ค่ะ ไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะเนาะวันที่8วันที่8ธันวา พาอีหลาไปหาหมอฉีดวัคซีน2เข็มอยู่ตรงไหล่เลยค่ะ พี่น้อง เป็นจังไดกันแน่อยู่ดีสำบายบ่สาวผู้ดีเทือนก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะเด้อขอบคุณที่มาปูสาดนั่งเว้ากับสาวผู้ดีเถื่อน หอบสาดไปบ้านนั่นบ้านนี่ก็ม่วนเสยละพี่น้องไปอ่านก็หมอคอมเมนต์ก็ม่วนเสยละค่ะ จ้าลูกช่วงนี้สาวผู้ดีเถื่อนก็สิบ่ค่อยมีเวลาหลายก็คือเก่าเพราะว่า อาทิตย์นี้เนาะค่ะเนาะพระเอกเพิ่นก็สิบ่ค่อยได้อยู่ร้านก็สิให้สาวผู้ดีเถื่อนอยู่ร้านกับลูก สองคนนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าหมู่ของสาวโอ้หมู่ของพระเอกแม่เพิ่นแหมค่ะตายบัดนี้เอาศพออกจากโรงพยาบาลบ่ทันได้จ้าลูกรอเคลียร์เอกสารก่อนพระเอกก็ต้องไปเป็นหมู่ แม่บอกว่าลูกมันบ่ดีเด้ลูกอีหล่า ฮ้องเสียงดังใส่แม่แบบนี้บ่ดีเด้พุ่นป้ากับลุงคุณตาคุณยายเบิ่งอยู่พุ่นน่ะเอิ้นป้าเต็มแล้ว เฮ้ยมายิ้มหวานใส่ป้าเต็มคักแท้ คนถือฉีดวัคซีน2เข็มแม่ใส่แม่มึงโอ้ โอ้ แม่นหยังล่ะบัดนี้ คุณหมอฉีดวัคซีนหยังให้น้อบัดนี้น้อ คุณหมอฉีดยาวัคซีนนี่หยังให้จะมาหอมแม่คักแท้อุ้ย จังซี่ล่ะค่ะความสุขของพ่อแม่ <laughs> บ่คิดบ่ฝันเนาะพี่น้องว่าข่อยสิมีลูกข่อยบ่คิดบ่ฝันอีหลีเด้อพี่น้อง แกะออกให้หยังลูกมันบ่สวยติอีหล่าบ่มักติเบิ่ง เว้ากับป้าก่อนพุ่นเบิ่งแม่เว้ากับป้าจัก2นาที3นาทีแม่ก็สิเซาเว้าแล้วล่ะ สาวผู้ดีเทื่อนกันบ่ค่อยมีเวลาดอกค่ะอาทิตย์นี้เพราะว่าแม่ของเพื่อนพระเอกที่เพิ่นเป็นหมอนั่นแหมค่ะหมู่พระเอกที่เพิ่นเป็นหมอนั่นเพิ่นตายวันนี้เอาศพออกจากโรงพยาบาลบ่ทันได้พระเอกก็ต้องไปแล่นเอกสารเดินเรื่องซอยกันเนาะค่ะเนาะ กะ อาทิตย์นี้ก็มีคนมาจองร้านหลายค่ะมีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาจองร้านจัดงานคริสต์มาสนำ ก็สิได้ให้สาวผู้ดีเทือนเบิ่งร้านกับลูกน้องล่ะค่ะ มื้อใดคนงานมื้อใดลูกค้าบ่หลายก็บ่ให้คนงานมา มื้อใดลูกค้าหลายๆเพิ่นมาจองโต๊ะก็จั่งได้โทรให้เพิ่นมาก็เลยบ่ค่อยมีเวลาค่ะใส่สิลูกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หอบลูกเตะเสะเตะเสะลูกก็ได้ พุ่นน่ะคันแม่เว้า แม่บ่ได้ว่าอีหล่า ใส่สิไปใส่ลูก สิเอาหยัง ใส่แม่เบิ่ง ว่ามันเล่นบ่ได้ดอกลูกโทรศัพท์อีพ่อเดี๋ยวอีพ่อก็มา สาวผู้ดีเทือนก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจสาวผู้ดีเทือนตลอดเลยป้าเต็มมือหยินของเฮาป้ามิ้นป้าไพคุณยายแดง หลายๆผู้หลายๆคนล่ะค่ะเพิ่น มาหามาหยังมาเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะมาให้กำลังใจตลอดเลยสาวผู้ดีเทือนก็มีเวลาก็จังได้หอบสาดไปหาบ้านนั่นบ้านนี้เด้อค่ะเด้ออาจจะไปซ่าแน่ เอาคลิปนี้ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจแค่มาบอก <laughs> มานั่งเว้านำซื่อๆดอกค่ะคิดฮอดคันบ่ลงก็ได้บ่ลงคลิปก็คิดฮอดเนาะค่ะเนาะ แต่ปานนั้นอันป้าทีมงานหอบสาดป้าไผป้าเต็มป้ามิ้นเพิ่นว่าลงคลิปซุมื้อแหน่ข่อยคิดฮอดหลานข่อยแล้วเบิ่ง เฮ็ดหยังซั่น ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานใส่กล้องหน่อยเร็วหน่อย ยิ้มหวานหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมวยไต้ มวยไต้โอ้ยเฮ็ดหยังบ่ได้จักอย่างเลยบัดนี้ปัญหาเรื่องมือนี่เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเด้ค่ะ อ่ะมวยไต้ สวัสดีค่ะมันผู้ใดนี่แม่นี่เบิ่งของเห็นไหมลูกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นผู้ใดน่ะเออเห็นผู้ใดนี่ เบิ่งเจ้าของนั่นนี่หึ <laughs> เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ <laughs> หัวไหนมาล้านแต่สาว <laughs> ผู้สาวไหนมาหัวล้านคักแท้ เฮ้ย ผู้สาวบ้านใดคือหัวล้านแท้คะ อุ้ย หัวล้านแท้คะ โอ้โห แม่บ่ได้ว่า เอาส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว โอ้ มันสิหัวสักเด้ลูก